ผลสอบของหลานเป็นยังไงมั่งทำไมไม่เอามาให้ย่าดูเลย
แป๊บนะครับย่า เอานี่ครับ
อ้าวดีเจทำไมได้คะแนนแค่นี้ล่ะลูก ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งซะด้วยซ้ำเลยย่าอุตส่าห์ซื้อหนังสือมาให้หลานน่ะ ได้อ่านได้เรียนได้เข้าใจอ่ะได้เก่งๆเหมือนกับลูกข้างบ้านน่ะแต่นี่ดูสิย่าผิดหวังในตัวหลานมากเลยเนี่ยรู้ไหม อ้าวหนูนุ่น
อ้าว สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยกำลังยุ่งเหรือคะ
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้ยุ่งยุ่งเรื่องหนูแพมอะค่ะ พอดีว่าลูกหนูเนี่ยเขาได้เป็นตัวแทนสอบคณิตศาสตร์ระดับประเทศอะค่ะ ก็เห็นว่าถ้าได้ที่หนึ่งรอบนี้ค่ะจะได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม โอ้ดีเลย
อืม ว่าแต่ดีเจล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้เนี่ย
เหมือนได้รางวัลศิลปะหรือว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง
อ๋อรางวัลศิลปะเหรอคะอืม
จ้า
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะต้องพาหนูแพมไปเตรียม
อืม อืมจ้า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 สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาอวดลูก ใส่ฉันตลอดแต่ก็นะลูกเขาก็เก่งจริงๆนั่นแหละไปดูดีเจก่อนดีกว่า ดีเจ หยุด วางดินสอวาดรูปก่อน เอาเวลาน่ะไปอ่านหนังสือไม่ดีกว่าเหรอวิชาอื่นๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เอาอะไรครับย่าก็ผมวาดรูปอยู่
ย่าเลยเหนื่อยใจจริงๆทำไมหนูไม่ดูเด็กข้างบ้านล่ะลูกคนข้างบ้านน่ะเขาได้ไปแข่งคณิตศาสตร์ระดับประเทศเลยนะดีเจทำไมหลานทำไม่ได้แบบเขามั่ง
ย่าครับผมชอบวาดรูปจะให้ผมเก่งคณิตศาสตร์แบบเขาได้ยังไงล่ะครับแต่ถ้าสอบเมื่อไหร่ผมก็เอาตัวรอดสอบผ่านได้ทุกครั้งนะครับถึงมันไม่ใช่วิชาที่ผมชอบก็เถอะ
ถึงหลานจะไม่ชอบหลานก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ให้ดีกว่าลูกคนข้างบ้านเข้าใจไหม
อ้าวคุณป้ารดน้ำต้นไม้อยู่เหรอคะ
อ๋อจ้าวันนี้อารมณ์ดีนะเห็นเดินยิ้มมาตั้งแต่ไกลเลย
อืมจะไม่ให้อารมณ์ดีได้ยังไงล่ะคะป้าก็ลูกหนูอะค่ะสอบวัดระดับคณิตศาสตร์นะคะระดับประเทศเนี่ยได้100 คะแนนเต็มเลยค่ะคุณป้าไม่เสียแรงเลยค่ะที่หนูเนี่ยอุตส่าห์ซื้อหนังสือติวคณิตศาสตร์นะคะมาให้ลูกตั้งหลายเล่มนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อู้ดีจังเลยก็น่าจะคะแนนดีหรอกนะเพราะเขาก็ดูว่าฉลาดแล้วก็เก่ง แถมยังขยันมากๆด้วยก็ไม่เสียแรงหรอกที่เขาจะได้คะแนนดีอย่างนี้แล้วเขาชอบคณิตศาสตร์มากๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ชอบมากเลย
อ๋อจ้า
อ๋อยมีเงินเป็นธนบัตร100 บาท4 ฉบับ อุ้ยยากจังเลยอ่ะ
นี่ดีเจ วางซะก่อนลูกนี่ย่าเอาหนังสือมาให้ลูกเนี่ยอ่านหนูจะได้เก่งๆ
โอ้โหมีเยอะมากเลยอ่ะ
นั่นแหละลูกจะได้เก่งๆย่าได้ยินว่าที่โรงเรียนลูกอ่ะมีการแข่งขันสอบวัดระดับคณิตศาสตร์ด้วยใช่ไหมลูกผลสอบของหลานอ่ะเป็นยังไงมั่งทำไมไม่เอามาให้ย่าดูเลย
แป๊บนะครับย่า เอานี่ครับ
อ้าวดีเจทำไมได้คะแนนแค่นี้ล่ะลูก ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งซะด้วยซ้ำเลยย่าอุตส่าห์ซื้อหนังสือมาให้หลานน่ะ ได้อ่านได้เรียนได้เข้าใจอ่ะได้เก่งๆเหมือนกับลูกข้างบ้านน่ะแต่นี่ดูสิย่าผิดหวังในตัวหลานมากเลยเนี่ยรู้ไหม
วิทย์คณิต เอ๊ะ นี่อะไรเนี่ย โอ๊ยทำไมมันเข้าใจยากขนาดนี้เนี่ย
ดีเจพ่อขอเข้าไปหน่อยนะ นี่ พ่อซื้อสีมาให้ เราจะได้ซ้อมวาดรูปไง ห้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย เราเพิ่งแต่งห้องใหม่เลยเนี่ยดีเจ รูปที่ลูกวาดและแปะผนังไว้หายไปไหนหมดแล้วล่ะเนี่ย
ก็ช่วงนี้ย่าให้ผมอ่านหนังสือครับ แล้วก็บังคับให้ผมเอารูปวาดของผมออกไปจากห้องหมดเลยครับ ย่าอยากให้ผมเก่งคณิตศาสตร์เหมือนลูกคนข้างบ้านเขาครับ
เอ้ยเป็นอย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ เหมียวเหมียวออกก่อน แล้วตอนนี้ดีเจรู้สึกยังไงที่ย่าทำแบบนี้กับเราอะเนี่ย
ไม่ชอบเลยครับ <sighs> ผมเหนื่อยครับพ่อ ผมไม่ถนัดคณิตศาสตร์เท่าวิชาศิลปะเลย ผมคิดยังไงก็ไม่ดีเท่าคนอื่นครับ ผมก็เลยไม่อยากทำแล้วครับ
งั้นโอเค เดี๋ยวพ่อดูก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่ว่าแต่วันเนี้ยพ่อซื้อสีกล่องใหม่มาให้ เพราะได้ข่าวว่าสีกล่องเดิมของเราเนี่ยมันใกล้จะหมดละอ่ะ
ครับ
คลายเครียดซะบ้าง ตอนเนี้ยพ่อว่าหยุดทำคณิตศาสตร์ก่อน แล้วเดี๋ยวมาวาดรูปกับพ่อดีกว่ามา
ครับ
อ่ะ มา
ผมครับ อุ้ยได้สีใหม่กับกล่องดินสอใหม่
แม่ครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เห็นดีเจบอกว่าแม่เนี่ยไม่ให้เขาวาดรูปแล้วก็บังคับให้แกเนี่ย อ่านแต่หนังสือคณิตคณิตคณิตแม่ก็รู้ว่าแกไม่ชอบนี่นา
ก็ฉันอยากให้หลานเก่งคณิตศาสตร์เหมือนฉันนะสิ
แม่ก็รู้นี่ดีเจไม่ชอบคณิตศาสตร์ แล้วเขาก็ไม่มีความสุขกับสิ่งที่แม่บังคับให้เขาทำ
ก็จริงอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำไปอ่ะก็เพื่ออนาคตของเขานะ ก็ดูอย่างลูกคนข้างบ้านสิ เขาสอบได้ที่หนึ่งทุกปี ได้ไปสอบแข่งขันคณิตศาสตร์ด้วยแกรู้ไหม
นี่แม่ คนเราแต่ละคนเนี่ยมีดีกันคนละด้าน มีความสามารถกันคนละอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นเหมือนใครกันหรอกครับแม่ ตอนเนี้ยดีเจหลานแม่เนี่ยเขาไม่มีความสุขเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขารัก มันทำให้ดีเจอึดอัด เพราะว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่เนี่ยแม่อยากให้เขาเก่งและก็ดีกว่าคนอื่น ผมว่าการที่แม่กดดันเขามากเกินไปเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลยนะครับแม่ จะเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าผมอยากให้แม่เนี่ยลองเปิดใจรับฟังหลานดู ว่าเขาเนี่ยอยากทำอะไร แล้วเราเนี่ยก็คอยสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบไปด้วยกัน
ฉันก็มีแต่แนะนำสิ่งดีๆให้กับหลานของฉัน แล้วอะไรมั่งล่ะ ที่แกคิดว่า แม่ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้กับหลานน่ะ
อ่ะแม่เลิกเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ อย่างเช่นเรื่องที่แม่ไปคาดหวังในตัวเขามากเกินไปเนี่ยมันทำให้ตัวเด็กเนี่ยกดดันนะแม่ ง่ายๆเลยนะครับ เช่น การที่แม่เนี่ยเปรียบเทียบดีเจกับเด็กคนอื่น เนี่ยเป็นการทำลายความมั่นใจในตัวเขา รวมไปถึงการอวดลูกหลานจนเกินพอดี เพราะมันเป็นการกดดันเขา สิ่งที่เราควรทำนะแม่ก็คือยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นครับ
อืม
อีกหนึ่งอย่างก็คือ การที่เราเนี่ยเอาความฝันของเราเนี่ยไปส่งต่อให้กับลูกหลาน จะทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกกดดัน เพราะว่าทุกคนก็จะมีความฝันเป็นของตัวเองครับแม่ สิ่งที่เราควรทำก็คือ ปล่อยให้เขาเนี่ยได้เดินไปตามสิ่งที่เขาเลือกครับแม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ผู้ปกครองทุกคนรับรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดกันได้ ทุกคนเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง สามารถผิดพลาดได้เสมอ ขอเพียงแค่เรียนรู้และพัฒนาต่อไป สิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้แล้วครับ อีกอย่างนะครับแม่ไม่มีลูกหลานคนไหน อยากจะให้ปู่ย่าตายาย หรือพ่อหรือแม่ของตัวเองเนี่ยเสียใจหรอกครับ ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยไม่ควรที่จะผิดหวัง หากลูกหลานของเราไม่เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ เพราะสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยการที่ผู้ปกครองผิดหวังในตัวเขา มันน่ากลัวกว่าการที่ไม่ได้ที่หนึ่งหรือว่าพ่ายแพ้คนอื่นซะอีก นอกจากเราจะลดพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ ที่เป็นการลดทอนคุณค่าในตัวเด็กแล้ว ตรงข้ามกันเนี่ยเราก็ควรส่งเสริมในสิ่งที่เขาชอบและสิ่งที่เขาถนัดด้วยนะครับแม่
อืม แม่เข้าใจแล้ว สิ่งที่แม่ทำมาตลอดมันก็คงจะผิดนะสินะ อืม
เอ้าย่าทำอะไรอยู่ครับ
อ้าว มาก็ดีแล้ว ต่อไปนี้ย่าจะไม่ห้ามดีเจวาดรูปอีกแล้ว
ครับ
แล้วย่าก็จะเอาหนังสือเนี้ยไปเก็บ จะไม่บังคับให้ดีเจอ่านอีกแล้ว เข้าใจไหมลูก
ครับ
ย่าขอโทษนะ ที่ย่าน่ะทำร้ายจิตใจหนู
ครับ
แต่ย่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายจิตใจหนูจริงๆนะลูก ย่าไม่รู้ว่าย่าจะสื่อสารความหวังดีของย่ายังไง อะไรคือความฝันของย่า อะไรคือความฝันของลูก ย่าสับสนไปหมดเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ย่ารู้แล้ว ย่าขอโทษนะลูก
ครับ ครับย่าผมรักย่านะครับ
ครับ